ครับผมครับวันนี้เราก็ออกมานอกสถานที่ครับเราอยู่กันที่สถานีกองทัพบกช่องเจ็ดนะซึ่งวันนี้เรามา งานจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนเจ็ดสีนะซึ่งวันนี้เราก็ทีมโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาของเราก็ได้เข้ารอบสุดท้ายด้วยซึ่งเราได้มาเก็บภาพบรรยากาศของการจับฉลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนเจ็ดสีครั้งที่เก้าแล้วซึ่งปีนี้เป็นจัดการแข่งขันครั้งที่เก้าเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศของวันนั้นกันครับ
ก็ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานและก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของฟุตบอลนักเรียนแบบ รับกันก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตกล้องนี้นะ
จับก่อนจับหลังไม่เป็นไรครับแต่ว่าชูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวกล้องจะบันทึกภาพระหว่างแชมป์เก่านะครับอัสสัมชัญศรีราชาและราชวิทย์บางแก้วรองแชมป์เมื่อปีที่แล้วครับชูไปที่กล้องเลยครับ เริ่มครับ อ่า เป็นเบอร์นะครับ ศรีราชาเบอร์หนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะ